เห็นว่าพ่อนุสีขาวกลิ่นกับต่ำมาคงนี่ฉันีมันหรลฝนตกพี่น้องเอ้ยมาบนี้นะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนหอดเดียวนี้ยังบ่งงทันเสากลางคันหอมิีกลางคันหมไป เกือปลาเมื่อวานี้อะไรคู่ก,กันลุงเจมืออึอโค้นกับตุกน้ำกับขังแนนขังอันอเดะตัวนี้สองอันนี้พวกขังนเนาะตัเจฟ้าได้พูนเจมันเดะเดะเดมันมีตัวหนึ่งอ่ะ น้ำมันะขคงสบายดีเดอ้อสบายดีพอแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสิบุสกคนเองกีพาไปเกือป่าผนตุกแต่บอนเกือป่าเขานี่มันอยู่บบกไก่มันอยู่หลังบ้านนี่ละ โบแหงเห็นว่าพญุสีขาวพญุเองอเหรอพรญุวิพาเห็นออกข่าวพญุวิพากำลังเข้าฉีนเข้าจีน,จนมุ่งหน้าเข้าเวียดนาม้วกะผ่า,านมาลาวเข้ามาลาวแล้วกเนเข้าไปไทยจะอ่าอานพระอโยนดูลาวแหงของพญุผะนะจะอ่อน อยู่ไปที่ลาววัดสันตามเบิงพาวตอนนี้เขาก็อยู่ในยูพอกล่ะอยู่ขายประตูได้แบบนี้นะฝนตกฝนตกสิาพาไปเบิงว่านันฝนตกป่าจะกินว่ะหวานฝนตกป่าจะกินหม่อาหวา,าน

ฝนตกก็กินเรือป่านะหัวาห่ารถึงฟ้าสีแดดฝนสีตกมันก็กินไม่ได้มีฝนเอียงป่าสำหรับดูยิงเลี้ยงฝนตกฟ้าแดดอย่างต่างๆกินเรียบ เาลงไปห,หลยเบอร์อะไดนี่แปบ๊บเดียวมันไม่เห็นทางนี้ข้างในมันลอยไม่เห็นมันก็กินเบเลยเสียงอันฝนคือจักบอันขั้นหงมเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันกบกบก็กินคือกัน กินนะก,นกินคือกันโฟนเต้าข้าได้กิน เดบเบิดอะไรดิแป้เป,เเปี่ยวนะเปี๋ยวสิตักให้อีกโมโหนี่นะ ออนนี้นายจะยิ่มแล้วแหละถ้ามันเหลือกบตะกีกบมันกัดลี้ตามแถมนอนเดี๋ยวมันด้กินเมื่อก่อนนี้ลิงถ่างเ้าหน้าบ้านปนกระดันมาตกใส่จะไหนกะยบขึ้นอีกแหละจะไหนก็วืบขึ้นอีกเ้าหน้าบ้านกะ บ,บ,บิรนวิรนบบได้ไปงเฮียนมาบบสบายวะบอกเป็นอย่างบบสบายบิวบ,บิวรนะ้านเมทามนะเป็นย่งบบสบายพ่าก็เมดูพ่อก็เมยดูพ่ก็เมเนยพ่ก็เม,มนะ ยังบม่สมบายเปลี่ยนย้อนกลิ่นกัะแลมนายวะแน่นะแ oh <my> น่นะแน่นะที่คุยแทะไอเดียเด็นมากาทินออนไปกลิ่นกับต่ำก่อนอื้ออยฝนกระตกบิวออกขนมใบมีขนม ไปกินต่ําอยู่บ้านผลแซ่บได้กินกับตำมะฮงกินตัวมากอ่อนๆนี่นะมันเป็นมันๆ

ปกติฮะกตกติมันหรอเปลากติมรั้งอบุริติบุริทเจ้าแมปีก่ยมไหมเนี้ยวุ้กสดอ่อยเราไปกินมาข้าทองนักคนรู้มากจังเลยโจดได้คัทั้งหลังมากินนี่ น้องสาวน้องสาวลาเปิดไหม่เปิด้านแล้วคุบกตาก่อนแ้วมกินหวาน้ไมอ๋อนี่ไเอามาเมื well oh, ่อไรมึงคงเดียวจ้ากินเหรอจกกินเหรอเจ้ากินหวาเดี๋ยวนี้มีดอกบองดอกบองธรรมชาติี่อาต้าเสริม นางเสริมนางรถนางรอนางอะไรนบนาวออกพอขาทอง ถ้าให้ฝนเซาแล้วก็สิออกไปเอาแท้สิน้นเอาสิ้นไปตามอยู่ตลาดสี่ใครเนาะผืนหนึ่งแปดสิบพันธรรมดาเราเสเเอาน้ำหั่นผืนละแสนอะฮวันไรราคาเกาให้เฮาซักอันสามผืนพอดีตรงอยู่สองแสนสี่สิบพันตัดสิน้นไว้แต่พอพันเยียกเรื่อง ดินเลื่องด่อนของครอบครัวนี่แหละที่ว่ามีปัญหานะแะคลิปนี้บุ้งก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบาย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 อันนี้น้ำลำไยแม่เราต้มเอง